ฮัลโหลทุกคนทุกท่านนะครับที่อยู่นะครับ Shadow นะครับเฮ้ยนี่ไม่มี Shadow สองคนนะวันนี้ ถามว่าวันนี้นะครับเรามาทำอะไรนะครับในแมพ Blox Fruits นะครับวันนี้เราจะมาแจ้งการอัปเดตนะครับผมคืออัปเดตนี้มีอะไรบ้างครับอัปเดตหน้าที่กำลังจะเกิดครับ อัปเดตล่าสุดที่เราเห็นตอนมาล่าสุดทั่วคุณสังเกตว่าทำไมเลือดถึงเยอะนะครับ ก็ อ่าแอดมินได้ทำการนี่เอาค่าหัวมาแล้วนะครับค่าหัวผมมีหนึ่งล้านนะครับเรียกกันเลยมาคือค่าหัวถามว่าทำอะไรได้ครับ คือสามารถทำให้ เอช พี ของคุณ เพิ่มขึ้น ใช่ครับ ยิ่งมีค่าหัวเยอะ เลือดเราก็จะยิ่งเยอะ คือถ้าฟาร์มตามมอนน่ะ คือมันจะตันที่หนึ่งล้านนะครับทุกคนแต่ถ้าตีคนด้วยน่าจะเพิ่มขึ้นอยู่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะที่ผมเคย ผมเคยเห็นคนค่าหัวสามล้านอยู่มั้ง โอเคนะครับ ก็มีประมาณเท่านี้ของอ่าอัปเดตที่เพิ่งอ่ามาใหม่แล้วก็ สไตล์มวยไทยนะครับ ที่เราเพิ่งลงคลิปสอนไปก่อนหน้านี้นะครับผม แล้วก็อัปเดตที่กำลังจะมานะครับก็ อ่าก็จะมีนี่กิจกรรมเจ็ดวันที่ผมโชว์ขึ้นหน้าจอที่เพื่อนว่าจะอัปเดต คือพรุ่งนี้คือคลิปนี้ลงปุ๊บทุกคนเห็นปุ๊บแปลว่ามันเริ่มตั้งแต่นะ มีระยะเวลาประมาณเจ็ดวันนะครับผมในการทำนะ แล้วก็จะมีการเอาแหวนของซิป วี สอง กลับคืนมาด้วย ว้าว ผมก็จะเริ่มการทำเลย นี่ออฟออฟอะตอมิกมีแค่อันเดียวเองแต่คงต้องไปหาแล้วล่ะครับน้องๆ โอเคนะครับ แล้วก็ มีหลายคนถามว่าพี่ครับแมวยังหาได้ไหมไข่ของโอคารุนยังหาได้ไหม ยังหาได้นะครับ แต่หลังคลิปนี้ออกน่าจะหาไม่ได้แล้วเพราะว่า มันน่าจะหมดเพราะแอดมินบอกว่า เขาจะ หาได้จนกว่า จะอัปเดตใหญ่มานะครับ ก็ <laughs> ประมาณแค่นี้นะครับของมันอของที่เพื่อนอัปเดตมานะครับก็ นะครับเรามาแจ้งข่าวสารแค่นี้ครับคลิปนี้อาจจะลงก่อนหรือว่าลงหลังก็ได้นะครับนี่ก็ แค่มีประมาณแค่นี้ที่ผม มาแนะนำเสนอก็นี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย วันนี้ บายจ้า